原宿タイランド。
はい、皆様こんにちは。今僕ですね、あの原宿にいます。でもここでは日本の原宿じゃないですよ。でもバンコクのあの日本のスタイルの観光のところで日本みたいであの遊びで行きましょう。Go! ท่านผู้ชมครับภาษาไทยดีกว่าเดี๋ยวจะงงไปใหญ่นะฮะนึกว่าญี่ปุ่นมาเองนะฮะก็คือผมอยู่ที่ Harajuku Thailand นะครับก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะฮะซึ่งอยู่เขตสุวินทวงศ์นะฮะก็ เรียกว่าเหมือนเลยนะฮะเหมือนที่ญี่ปุ่นเหมือนย้อนยุคไปในสมัยเอโดะนะฮะเก่าๆจากนั้นแต่ว่าถ้าเป็นชื่อฮาราจูกุจริงๆแล้วเนี่ยมันฮาราจูกุถ้าใครเคยไปมาเนี่ยจะรู้ว่ามันจะเป็น street ยาวๆแล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะฮะแต่ที่เนี่ยมันเหมือนกับโตเกียวยุคโบราณก็คือเกี่ยวกับเอโดะนะครับก็คือเป็นยุคเอโดะนั่นเองนะฮะก็คืออ่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งด้วยแหล่งท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็มีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะแยะเลยร้านซูชิร้านราเมงอ่าหรือจะเป็นแบบไทยก็บุฟเฟ่ก็มีเออ นะฮะแบบบุฟเฟ่ก็มีนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรสวยๆแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะฮะมีร้านอะไรบ้างอร่อยๆเราไปดูกันครับผมมาไปกันเลย
Harajuku Thailand นะครับก็ยังเปิดอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็จะเปิดอย่างเป็นทางการจริงๆก็ในเดือนมีนาคมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็จะเปิดอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับตอนนี้ก็ยังมีร้านอาหารก็ยังไม่เต็มนะครับก็ยังมี ช่องที่ว่างอยู่และกำลังสร้างในส่วนต่างๆเนี่ยนะครับให้ เยอะและสมบูรณ์มากที่สุดนะครับในรอวันเปิดในวันที่สามสิบเอ็ดมีนา ก็มีร้านขนมร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านเล็กๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ
ครับก็ซื้อขนมร้านนะฮะเบียดป้าป้านะครับมาลองชิมดูว่า จะอร่อยวันนี้ที่เป็นแบบกลมๆอ่ะที่เป็นแบบคล้ายๆเอแคร์มาไม่ทันหมดก็เลยต้องมารีวิวกินอันที่เป็นกลมๆแทนที่เป็นยาวๆนะครับ ซื้อมาสองอันก็คือเป็นรสสตรอเบอรี่กับรส วานิลานะเดี๋ยวลองชิมดูว่าอร่อยป่ะ อืม โออิชิก็คือ ตรงแป้งมันจะกรอบๆตรงแป้งมันจะกรอบๆแล้วก็ตรงสตรอเบอรี่เนี่ยมันก็จะเป็นรสแบบครีมสตรอเบอรี่ ก็ อร่อยเลยโออิชิใช้ได้เลย นะฮะเดี๋ยวซื้อมาอีกรสหนึ่งก็คือรส วานิลา เหมือนกันนี่แหละ นะฮะรสวานิลานะ อ่ะลองดู อืม คือ ไอ้รสวานิลามันก็ทั่วไปอะ แต่ความพิเศษมันอยู่ตรง แป้งกรอบอันนี้ก็กรอบจริงๆ แบบ กรอบกรุบๆเลยอร่อยใช้ได้เลย อืมอูมามิอ่ะรสอูมามินะ ก็ใครมาเที่ยวก็ลองมา ชิมร้านนี้ดูนะครับเบียดปาป้านะฮะหรือ เบียดปาป้าแบรนด์คุณปู
เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่เด็กๆจะต้องชอบแน่นอนนะครับ จักรยานน้ำหรือเรือเป็ดนั่นเอง ที่นี่ก็มีให้บริการด้วยนะครับ
ที่นี่มีชุดยูคาตะให้เช่าด้วยนะคะ ชุดสวยมากเลยค่ะ
ร้านนี้นะครับนะฮะเป็นร้านที่มีผลิตภัณฑ์ญี่ปุ่นนะครับทั้งหมดเลยนะครับ มีหลายสิ่งอย่างนะครับให้ได้เลือกซื้อกันนะครับ เป็นของฝาก souvenir นะครับ นะเห็นไหมฮะมีแมวกวักนะครับ มีเอ่อ ป้ายนะครับ ป้ายอะไรนะ ป้ายเขียนคำอธิษฐานนะครับนะครับ แล้วก็มี ให้เช่าชุดด้วยนะครับ เป็นชุดยูกะตะนะครับผมนะฮะก็ ผู้ใหญ่เนี่ยค่าเช่าเนี่ยหนึ่งวันก็สามร้อยห้าสิบบาท ส่วนเด็กก็อยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะเป็นชุดยูกะตะนะครับ สวยๆนะครับ ก็เรียกว่ามาใส่ชุด ให้แบบว่าเข้ากับสถานที่นะฮะเรียกว่าญี่ปุ่นกันแบบสุดๆไปเลยนะครับ มาดูร้านนี้กันบ้างครับ ร้านบุฟเฟ่ชาบู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่ออยากจะถามว่าร้านตะลุมบอลเนี่ยนะฮะ เปิดมานานยังครับผม
เปิดตั้งแต่เมื่อ สิบแปด พฤศจิกาปีที่แล้วค่ะ
เหรอฮะ
สิบแปด พฤศจิกาปีที่แล้วค่ะ
ก็ จะก็ไม่นานเนาะ
ไม่นานค่ะ
มีสากี่สาขาครับ
สาขาแรกสาขาเดียวเลยค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ
อ๋อมีสาขาเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วจุดเด่นของร้านเรามีอาหารอะไรบ้างที่แบบคนจะทานอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนี้เราจะมีจิ้มจุ่มค่ะ
คนที่สั่ง
น้ำซุปจะมีสองสูตรนะคะ จะมีสูตรต้มโคล้งแล้วก็จะเป็นน้ำซุปน้ำใสเป็นสูตรไก่ค่ะคุณลูกค้า signature ของเราก็คือจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วซึ่งที่อื่นไม่มีนะคะ
เหรอฮะ
ค่ะ
จุดเด่นพี่ว่าน้องมากกว่า
ใช่ค่ะ เห็นด้วยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวน้องชื่ออะไรน้อง
อ๋อน้องลิต้าค่ะ
ลิต้าเนอะแล้วน้องชื่ออะไรครับ
อ้อยค่ะ
น้องอ้อยกับน้องลิต้านะครับโอ
ค่ะ
ค่ะ
เควันนี้ขอบคุณมากครับเอาสั้นๆพอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรามีร้านอาหารแสนสุข
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือว่าในโครงการนี้นะคะ Harajuku Thailand จะมีร้านเป็นบุฟเฟ่จิ้มจุ่มนะคะ คือว่าจะมีเป็นเอ่อร้านตะลุมบอลนะคะ ในโครงการนี้ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นโดมไม้ไผ่ยาวๆ ชื่อว่าร้านอาหารแบมบูใหญ่ จะเป็นอาหารไทยสี่ภาคค่ะ ลูกค้าสามารถมานั่งก็คือว่ามาเดินเล่นก่อน แล้วก็ไปทานอาหาร จะเลือกเป็นจิ้มจุ่ม หรือว่าจะเลือกเป็นอาหารไทยก็ได้ในโครงการนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะเดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟมาดูว่าร้านนี้ตะลุมบอลนะมีอาหารแบบไหนเป็นยังไงบ้างนะครับเอามาแล้ว เริ่มจากจานแรกอันนี้จานอะไรครับ
จานรวมเนื้อนะคะ จานรวมเนื้อค่ะ เป็นจานเริ่มต้นของทางร้านเรานะคะ
จานรวมเนื้อทุกท่านดูใหญ่มาก ใหญ่มากดูครับมีหอยมีกุ้งมีปลาหมึกแบบมีเยอะมากนะครับมีเส้นมาม่าด้วยนะฮะนี่คือจานเนื้ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูจานหมูว่าเป็นอย่างไรเอาขำๆเลยเลยแล้วน้องนะเฮ้ย
อันนี้เป็นจานรวมหมูนะคะ
มีเลย
เป็นจานเซตหมูจานเริ่มต้นของทางร้าน
โอ้โห นี่ใหญ่มากทุกท่านเท่าไหร่นะสามเก้าเก้า
อันนี้สามเก้าเก้าอันนี้สองเก้าเก้า
นะฮะ หมูสองเก้าเก้านะฮะแล้วก็เนื้อเนี่ยสามเก้าเก้านะครับก็มีบวกบวกด้วยนะครับแต่ว่าบอกเลยว่าไม่อิ่มเนี่ยโอ้โหเรียกว่าไม่ได้นะต้องอิ่มมากเพราะว่าใหญ่มากนะฮะนี่เป็นหมูมาดูหมูบ้างอะมาดูหมูนะฮะหมูก็จะเป็นแบบว่าหมูจะเป็นแบบว่าอ่าก็รวมทุกอย่างเหมือนกันนะก็จะมีหมูเพิ่มมาให้ด้วยเรียกว่า <laughs> เยอะมากแล้วก็ใหญ่มากๆกินเรียกว่าอิ่มแน่นอนทุกท่านนะก็ถ้ามา Harajuku Thailand เนี่ยมาแวะทานที่ร้านตะลุมบอลได้ครับผม
อันนี้เนื้อมะนาวนะคะ มีทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวช่วยแนะนำเซตนี้หน่อยครับว่ามันอะไรยังไงครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นขนมหวานของที่นี่นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ลูกค้านิยมสั่งทาน ก็คือช็อกโกแลตลาวาค่ะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตลาวา แล้วก็เสิร์ฟพร้อมคู่กับผลไม้สดนะคะ ก็จะมีกล้วย ส้ม สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีไอศกรีมให้ สอง สกู๊ป พร้อมกับวิปครีมค่ะ
อืม
นี่ค่ะ เชิญลองทานได้เลยค่ะ
หาทานได้ที่ไหนครับน้องปู
ที่ร้านอาหารแบมบูเท่านั้นค่ะตรงนี้
เย้ตัดได้
ขออนุญาตค่ะ Honey Toast ค่ะ
จ้า อันนี้ Honey Toast
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเมนู recommend ของที่นี่เลย
เป็นเรียกว่าเป็นต้องมานี่ต้องสั่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือว่าตัวขนมปังจะเป็นขนมปังพรีเมียมนะคะตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ที่เราจะทาตัวมีเนยสดอยู่ เป็นขนมปังเนยสด
อือฮึ
แล้วก็ทาเนยสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ
อือฮึ อืม
ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคือ Maple Syrup ลูกค้าคือว่าสามารถ
ราด
ราดใช่ค่ะ
อ๋อครับ
กำหนดความหวานด้วยตัวเองค่ะ ว่าจะทานหวานมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อ๋อ
ก็มีผลไม้สดค่ะ
อ๋อ
ไอศกรีมพร้อมกับวิปครีมค่ะ ตัวนี้ค่ะ
อ๋อครับ อัน
เป็นขนมปังที่ไซซ์ใหญ่ค่ะ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้ไม่แพงเนาะ
ไม่แพงค่ะตรงนี้ค่ะอย่างลาวาก็แค่
สองร้อยสิบเก้าบาทใช่ใช่ใช่
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท
เซตเมื่อกี้มาเมื่อกี้อะเนาะอ๋อ
ค่ะ เซตแรกค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ทาน
อันนี้ชื่อเซตอะไรนะครับ
ตัวนี้เป็น Honey Toast ค่ะ
Honey Toast โอเคเวลาลูกค้ามาจะได้สั่งถูก
ค่ะ ใช่ค่ะ portion ใหญ่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ทานได้เลยค่ะ ค่ะ
มานี่ toast honey toast อืม
ขนมปังกรอบมากแล้วก็ มีไอศครีมด้วยอันนี้เป็นช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตกับ ไอ้รวมมิตร แล้วก็มีผลไม้เพียบเลย อร่อย ต้องลองมาทานนะที่นี่เลย แบมบูใหญ่ อยู่ในฮาราจุกุ ไทยแลนด์ ร้านสวยๆเจอร้านไหนสวยๆร้านนั้นแหละร้านแบมบูใหญ่เป็นร้านใหญ่ๆหลังคาใหญ่ๆเลย เข้ามาได้เลย อร่อยมาก
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Going Up ด้วยนะคะ ありがとうございましたเงียนเงียน。